สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์ที่น่าสนใจมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรถกระบะ นะครับของ Toyota Hilux Vigo นะครับ คันนี้ก็เป็น ปี 2013 นะครับ เป็นโฉมหน้าแชมป์นะ เครื่องยนต์ 2.5 EVN Turbo นะครับบล็อก 144 แรงม้านะครับ นะ รุ่นนี้ต้องบอกว่านะครับ หน้าแชมป์เนี่ยอยู่มายาวนานนะครับ นะเป็นเจนที่ขายดีนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของความจุกจิก นะครับ แล้วก็ เครื่อง 2.5 นี่ก็ประหยัดนะครับ คนที่ใช้งานจริงๆ จะรู้ว่านะครับประหยัดแตกต่างมากนะครับกับเครื่อง 3,000 นะ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับขับ 2 นะ 2.5 EVN Turbo นะครับ นะโฉมหน้าแชมป์นะรูปแบบรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ เมื่อวานที่เข้ามา ช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงบ่ายๆค่ำๆนะ4 โมง 5 โมงนะครับ และเช้านี้ผมก็เลยต้อง มาทำรีวิวให้ดูนะครับ ว่ารถเข้ามาใหม่ๆสภาพแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ มาดูในส่วนของออปชันกันนะครับ ด้านหน้านะกระจังหน้านะครับโครเมียมนะครับมี แถว เป็นแถบเส้นนะครับ สีเทานะครับ ก็เป็นเทา เมทัลลิก เป็นเทาเงาๆนะครับ นะอยู่ตรงกลาง นะ ก็ บอกง่ายๆเลยว่าเป็นโฉมแชมป์นะก็จะรูปแบบไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ ตัวนี้เป็น Prerunner นะ รถมากับศูนย์เลย อันนี้นะ สวยงามอยู่เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการเบียดการชนการเฉี่ยวนะ บันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้สัญลักษณ์ Hilux VN Turbo นะครับ คิ้วกันศาสตร์ข้างได้มา ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันนะครับ บานหน้าเต็มนะ ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันบานหน้าเต็มนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ มีเบ้ารองกันรอยที่เป็นโครเมียมด้วย นะครับ ให้ดูความสวยความงามนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะ นี่นะครับ ก็จะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราขัดเดี๋ยวเราตกแต่งให้นะครับ ให้ดูดีดูสวยงามมากขึ้นนะ ก็ด้วยสภาพของรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะคันนี้ ก็เป็น Vigo Champ นะ Hilux Vigo E นะครับ ตัวแชมป์ นะ ตัวแชมป์ตัว E นะครับ ก็ สภาพโดยรวมถือว่าเกือบเต็มร้อยเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหาเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเน้นในเรื่องของความประหยัด ความแรงนะครับตอบโจทย์ได้ดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับสำหรับวีโก้โฉมนี้นะดูในส่วนของภายในไปด้วยนะครับ นะภายในนะครับเป็นเบาะหุ้มแบบผ้านะครับคุณภาพสูงนะมีการเลื่อนมาให้ เบาะนี่ก็เป็นเบาะเดิมนะครับนะไม่ได้ยุบไม่ได้ย้วยนะครับสภาพดูดีดูสวยงามนะครับทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆอีกนะครับเพิ่มขึ้นไปอีกนะให้ดูดีมากขึ้นนะ เนี่ยนะครับก็คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยแบบนี้นะครับสะอาดสะอาดเลยดูแลดีนะครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับไมล์คันนี้นะ อยู่เพียงแค่ 60,000 เท่านั้นเองนะครับ 60,000 กว่าๆนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ สภาพสวย นะปี 2013 ครับนะปี 2013 นะครับเข้ามาดูมาชมกันนะครับคันนี้ เรียกได้ว่า เป็นที่น่าสนใจนะ สำหรับคนที่มองหารถไว้ใช้งาน 4 ประตูนะครับขับ 2 เกียร์ ธรรมดานะครับ นะสภาพพวงมาลัยนะครับดูดีดูสวยงามนะ ก็เหมือนกับรถใช้งานน้อยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าการใช้งานของรถเนี่ยถ้าดูสังเกตจากหนึ่งนะครับที่จับบ่อยๆเลยนะครับเป็นพวงมาลัย นะครับพวงมาลัยนี่จับบ่อย2นะครับ ปุ่มสัมผัสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูสวิตช์ต่างๆอันนี้ร่องรอยเนี่ย นะครับ ไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยนะพวกกันเบรกกันเกียร์พวกนี้ถือว่าเป็น สิ่งจุดที่สัมผัสบ่อยนะครับถ้ารถที่มีการใช้งาน หนักๆใช้งานเยอะๆนะแล้วก็เช่นพวกเบาะนะครับเบาะเนี่ยอย่างนี้เบาะเดิมๆเลยยัง firm ยังดูดีดูสวยงามนะ สภาพเนี่ยโครงสร้างเนี่ยนะครับรับประกันเลยนะครับบอดี้สวยคันนี้ นะครับ ถ้าลูกค้ามองหารถนะ ราคาประหยัดไม่แพงด้วยแล้วก็ได้ตัว4ประตูนะครับ นะ ตัว4ประตูด้วยนะครับสีขาวคันนี้น่าสนใจนะครับเข้ามาดูมาชม เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะ เปิดมานะครับให้ดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับ นะดูด้านข้างนะครับเนี่ยน็อตทุกตัวนะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะต้องบอกว่าของแท้ของเดิมเลยนะครับไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุแน่นอนคันนี้ไม่โดนหน้าโดนข้างโดนหลังแน่นอนนะครับ นะ พวก mark สัญลักษณ์นะครับ นะอยู่ครบคานหน้านะครับ มีสัญลักษณ์ต่างๆเลย ที่ยังเหลืออยู่ครบเลยนะครับ นะใช้งานน้อยนะครับสภาพดีสภาพดูดีดูสวยงามมากคันนี้นะครับ คือถ้าไม่ติดที่ว่าปี 13 นะครับคันนี้ นะต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลย นะครับ นะรถปีลึกหาสภาพแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ7 ปีแล้ว นะดูดีดูสวยงามมากต้องบอกว่าสวยจริงๆครับคันนี้ นะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับ เนี่ยรอย เย็บรอยตะเข็บพวกซีลต่างๆเนี่ยเดิมนะครับ นะคันนี้ต้องบอกว่า สวยจริงๆนะคันนี้ต้องบอกว่าสวยสภาพสวยมากนะครับเข้ามาดูมาชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ นะครับ 470,000 นะครับ 470,000 นะครับ 470,000 นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยแหละราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวยังไงผม ต้อง สอบถามอีกทีหนึ่งนะครับกับทาง เจ้านายอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาก็อยู่เรทประมาณนี้แหละครับด้วยสภาพนี้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้ด้วยหายากนะครับ รถ ปี 2013 เครื่อง 2.5 นะครับ4 ประตู สภาพนี้สวยมากคันนี้กิ๊กมากเลยนะครับ นะเข้ามาดูมาชมกันนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มค่านะครับมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับทางเพชรยนต์คัดรถสวยนะครับในเรื่องของโครงสร้างบอดี้รับประกันทุกคันนะครับถ้าหากสนใจคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาโดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็วันนี้นะ ก็ฝากรถ กระบะ4 ประตู 2.5 EVN Turbo คันนี้ไว้ให้พิจารณา1คันนะครับ นะวันนี้ก็ลาไปเป็นตัวนี้ครับสวัสดีครับ